วันนี้ผมจะมาแนะนำกับ TOYOTA FORTUNER เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีดีเซลขับสี่นะครับผมของแต่งบอกเลยเลื่อนล้นๆนะครับผม อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือขับสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดมากๆเลยครับผมเดี๋ยวรับชมกันเลยดีกว่าครับ ครับสวัสดีครับผมพบกับจุดสองออโต้อีกนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำกับรถ TOYOTA FORTUNER เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ขับสี่นะครับผมคันนี้เป็นคันนี้เป็นปี สองพันห้า นะครับผมแต่ว่ามาแปลงหน้าเป็นหน้ายักษ์ ค่อนข้างที่จะหล่อเหลาเอาการทีเดียวนะครับผมไฟหน้าที่แตกต่างกับตัว ศูนย์ห้า ปีเก่าตัวแรกเลยก็คือหนึ่งเลยคือไฟหน้า ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็จะมีของเรามีเป็นไฟหรี่ให้ไฟหรี่ แอล อี ดี ให้นะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอก นะครับผมไฟตัดหมอกแล้วก็พวกโฉมหน้าต่างๆจะแปลงทั้งหมดเลยครับทั้งกันชนหน้ากับกระจังหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับกระจังหน้านี้จะเพิ่มความดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็ดูดุดันมากขึ้นนะครับผม ก็จะมีเป็นตัวนี้ ลิ้นหน้าเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็ แล้วก็อ่าเครื่องยนต์ดีเซลจะมีจมูกด้านบนนะครับผมเพื่อไว้ดูดอากาศเข้าอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเพื่อให้เครื่องยนต์มันเย็น เย็นเร็วมากขึ้นนะครับ อ่าแล้วมาดูด้านข้างบ้างดีกว่าด้านข้าง ด้านข้างตัวนี้จะเป็นล้อแต่งนะเป็นล้อ ที สามสิบเจ็ด ของ Volks ที สามสิบเจ็ด นะครับผม ล้อตัวนี้ค่อนข้างสวยไม่มีรอยไม่มีดุ้งนะครับผม สภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้มาพร้อมกับขอบสิบแปดพร้อมยางใหม่ๆเลยนะครับผม ครับแล้วก็กระจกด้านข้างกระจกด้านข้างจะมีไฟมาให้อันนี้เป็นของแต่งนะครับผมของแต่งที่ของเดิมเขาแต่งมาให้ค่อนข้างสวยนะครับไฟติดทุกดวงใช้งานปกติครับผม แล้วก็สติ๊กเกอร์ข้างรถ ของเก่าเขาใส่ซิ่งนะครับ เขาติดมาให้นี้เราก็ไม่ได้แกะลูกค้าถ้าใครสนใจก็เอาไปแกะออกได้เกิดว่าไม่ชอบนะครับผมไม่ผลไม่มีผลกับสีรถ นะครับผม อ่าแล้วก็เป็นบันไดข้างบันไดข้างอันนี้บันไดข้างเบิกใหม่นะครับผมบันไดข้างเบิกใหม่เป็นสีดำพ่นดำเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กแข็งแรงไม่ต้องห่วงครับผม แล้วก็มาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าด้านท้ายครับด้านด้านท้าย ไฟก็เปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนเป็นโฉมมาตัวไมเนอร์แล้วนะครับเป็นโฉมของยักษ์ตัวยักษ์เป็นก็จะเป็นเป็นปีสองพันเก้ามั้งจำไม่ผิดนะปีสองพันเก้านะครับทุกอย่างเนี่ยแปลงใหม่หมดเลยทั้งคันนะครับ ขอดูไฟฟ้าหรือเปล่าไม่ใช่ นี่ครับเปิดดูปุ๊บ ของน้องนะครับไม่มีไม่มีไม่เคยผ่านการแกะหรือแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่เคยเปลี่ยนฝาหลังแน่นอน ผมในส่วนของเรื่องท่อเสียจะเป็นท่อเสียของ เอช เค เอส แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับผมท่อใบนี้เป็นท่อ เอช เค เอส แท้ราคาก็หลายหลายตังค์อยู่นะครับตอนนี้หายากแล้วด้วยเป็นตัวนี้นะครับปลายขนาดประมาณอ่าน่าจะไม่ผิดน่าจะประมาณสามนิ้วนะครับ ปลายสามนิ้วใช่ปลายสามนิ้วนะครับ เราไปดูภายในรถกันบ้างดีกว่าครับผม อ่าภายในรถนะครับภายในรถ จะเป็นเบาะสีเบจนะครับ เบาะสีเบจคู่หน้าไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ยังเป็นตัวเก่าอยู่ปรับไม่ใช่ปรับไฟฟ้าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลตินะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานนะครับผม แล้วก็ออกมาพร้อมกับกระจกข้างจะเป็นเลนส์ตัดแสงให้เป็นสีฟ้านะครับ อ่าเราอยากขึ้นบนแป๊บหนึ่ง เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้จะเป็นตัววัด boost เป็นตัว boost นะครับสำหรับรถเทอร์โบ มีตัวบวก boost มาให้นะครับ มีทั้งบอกแบตบอก turbo timer เปิดสวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับ เหยียบเบรกก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่าติดแล้ว โอเค ครับผมอันนี้ส่วนของตัวนี้ครับจะเป็นตัวอ่า turbo timer นะครับผมหรือสมมติเราดับเครื่องแล้วเงี้ยมันจะมีเวลาจำกัดที่สามสิบวิมันดับเครื่องเองอัตโนมัติ เพื่อให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้เทอร์โบเทอร์โบมันได้ทำงานให้มันเต็มประสิทธิภาพของมันมันค่อยๆดับลงประมาณนี้ครับผมอ่าในส่วนของเลขไมล์ครับเลขไมล์น้อยมากๆเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นรับประกันว่าไมล์แท้แน่นอนครับคันนี้ครับ ประมาณในส่วนของเรื่องคอนโซลกลางบ้างครับผมคอนโซลกลางนะครับผมตรงนี้จะเป็นอ่าตัวบอกอุณหภูมิภายนอก แล้วก็เป็นตัวบอกเวลานะครับผมตรงนี้เราสามารถเซตค่าเราได้เองเลยนะครับ แล้วก็ตรงหน้าจอวิทยุอันนี้เจ้าของเก่าเขาทำการเปลี่ยนมาใหม่นะครับผม อันนี้เป็นหน้าจอแบบระบบ touch screen นะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง Memory AUX USB หรือว่าเป็นแผ่น CD ก็สามารถใส่ได้นะครับผมตรงนี้สามารถ เล่นได้เลยนะครับ ขออนุญาตกดให้ดูนะ อะไรบ้างนี่อ๋อนี่ช่องเสียบ USB นะครับอยู่ตรงนี้อ๋อจะประมาณนี้ครับผมส่วนผมอ่าเรามีกล้องถอยหลังด้วยครับคันนี้ กล้องค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับผมเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาทำการเปลี่ยนกล้องมาใหม่ ปกติตัวนี้จะไม่มีกล้องอันนี้เราทำการเพิ่มมาให้ครับแอร์แอร์เป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะครับผมสามารถปรับความเร็วลมได้นะครับ ปรับลดปรับเพิ่มได้เลยส่วนนี้คือน้ำยาแอร์ปิดแอร์เปิดแอร์ จะประมาณนี้นะครับผมส่วนเรื่องเครื่องเสียง อันนี้เป็น จะเป็นตัวปรับเครื่องเสียงนะครับผม เครื่องเสียงบอกเลยว่าคันนี้แน่นๆเลยคันเครื่องเสียงลูกค้าคนเก่าเจ้าของคนเก่าเขาค่อนข้างชอบเครื่องเสียงมากครับสามารถปรับทั้งเบสหรือแบบทั้งปรับปรับอะไร volume ซ้ายขวาได้หมดเลยครับผมกดให้ดูนะครับ กดนี้ก่อนนะ อ่าลองปรับเบสให้ดูครับผมเบสตรงไหนวะ เนี่ยปรับปิดอ๋อเนี่ยมาเปิดปิดได้ เพิ่ม volume ปรับอุณหภูมิซ้ายปรับเสียงซ้ายขวาได้ครับผมตรงนี้ sub เพิ่มเสียงทุ้มเสียงแหลมได้เลยตรงนี้ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือตัว parking sensor นะครับผมอันนี้ไว้เวลาถอยถอยจอดมันจะมันจะขึ้นเสียงเตือนให้เรานะครับ ส่วนนี้จะเป็นเกียร์ระบบขับสี่นะครับผม อันนี้เรายังเป็นระบบอ่าขับสองอยู่ all in เราแค่ดันมันไป ชึบชึบนี่เราเปลี่ยนเป็นขับสี่แล้ว มันขึ้นสัญลักษณ์โชว์ว่าเราขับขับสี่ ที่หน้าที่หน้าจอนะครับ ปรับลงมานี่คือขับขับสอง ดันขึ้นคือขับสี่นะครับเขาจะประมาณนี้ โอเคขออนุญาตขับสองก่อนนะครับ ก็เกียร์จะเป็นเกียร์ระบบอ่าขั้นบันไดนะครับเข้าง่ายๆ เกียร์ทุกอย่างปกติ ปกติทุกอย่างครับเข้าได้ทุกเกียร์อ่าในส่วนข้างบนนี้เป็นช่องเก็บแว่นตานะผมก็พร้อมกับไฟ พร้อมกับไฟนะครับในสว่างสว่าง มีกระจกให้นะครับมีกระจกให้หนึ่งฝั่งมีฝั่งเดียวกระจกให้มีฝั่งเดียว ส่วนกระจกมองหลังนี่เป็นระบบแบบตัดแสงอัตโนมัติ สามารถเปิดปิดได้เวลาข้างหลังเขาเปิดไฟสูงมามันทำการตัดแสงให้อัตโนมัติเลยครับจะได้ไม่แสบตาคนขับนะครับ ประมาณนี้แล้วมาดูในส่วนข้างหลังกันบ้างดีกว่าครับ ครับผมในส่วนของเบาะหลังค่อนข้างจะกว้างนะครับผม ค่อนข้างจะกว้างเลยบอกว่าเป็นเบาะหนังจะมีที่พักแขนให้นี่ที่พักแขนให้แล้วนั่งทางไกลสบายๆครับผม แล้วก็ยังสามารถพับเพื่อไปนั่งเบาะหลังแถวสามได้นะครับเดี๋ยวผมทำการพับให้ดู นี่นะ วิธีการพับคือแค่ดึงนี้กดลงไปปุ๊บแล้วก็กดตรงนี้เข้ามา ง่ายๆครับผมแล้วก็ขึ้นนั่งแถวสามไปเลยนั่งให้ดู ปึ๊บโอเคนะครับแถวสามนี่ผมแบบจะบอกว่าแนะนำให้เด็กหรือว่าคนตัวเล็กนั่งดีกว่าครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะแคบนิดนึงแต่ก็ถือว่ายังสบายอยู่นะครับ ก็มีแอร์หลังมีแอร์ข้างหลังให้ แต่เราต้องต้องทำการทำการเปิดจากข้างหน้าก่อนนะครับเพื่อจะให้เปิดตรงนี้ได้นะครับแอร์จะมีทั้งหมดสองฝั่งมีฝั่งนี้กับฝั่งนู้นมีสองฝั่ง ก็มีไฟข้างหลังให้นะครับไฟข้างหลังส่องสว่าง ก็จะประมาณนี้ headroom ค่อนข้างสูงครับ ก็มี belt เบาะสภาพดีไม่มีขาดเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนัง ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวดูห้องเครื่องบ้างดีกว่าครับ ส่วนเรื่องฝากระโปรงมันเป็นระบบโช้คนะครับผม เป็นระบบโช้คเราไม่ต้องเอาไม้อะไรมาค้ำมันยุ่งยากแค่เปิดก็ใช้ได้เลย ในส่วนเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สามพัน ซีซีนะผมเครื่องยนต์ดีเซล เทอร์โบคันนี้นะครับพร้อมกับ blow off valve มาให้ blow off valve ทำหน้าที่แบบคายอากาศเวลาเราขับถึงความเร็วที่มันกำหนด หรือเราขับปุ๊บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำการคายอากาศคายหรือว่าเรียกว่าอะไรคายความร้อนออกมาให้เกิดเสียง feeling การขับที่สนุกมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เป็นตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับผม คันเร่งคันเร่งไฟฟ้า ส่วนนี้ตัวคันเร่งไฟฟ้า เจ้าของเก่าเขาค่อนข้างทำมาค่อนข้างเยอะแต่พวกเครื่องยนต์เขาไม่เคยยุ่งเลย จัดเรียงสายไฟตกแต่งสายไฟอะไรของเขา ถือว่าสวยครับเครื่องยนต์แห้งๆไม่มีเยิ้มแน่นอน ทุกอย่างปกติหมดครับขับใช้งานได้อ่าสำหรับราคาของเจ้าคันนี้ครับผม Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ขับสี่คันนี้ราคาถูกมากๆและคุ้มมากๆราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมหากใครสนใจนะครับผมติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สี่ สาม หก เก้า เก้า หก เซลนะครับผม ใครได้ไปนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆราคาถูกมากๆนะครับผมและที่สำคัญเรายังรับบริการรับเทิร์นรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อและรับซื้อรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเช่นกันไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรถญี่ปุ่นเราก็รับซื้อหมดนะครับผมให้ราคาสูงแน่นอนไงลองเข้ามาดูที่เต็นท์กันได้หรือจะส่งทางอะไรก็ได้ครับผมครับผมไงขอบคุณมากนะครับผม